ก็นับว่าเป็นปีทองของคุณหมอ oak สมิทอารยสกุลค่ะ เพราะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ดูจะไปได้สวย การันตีจากการเข้ารับพระราชทานรางวัลเทพทอง จากสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์รางวัล In Young Generation Choice 2007 จากนิตยสาร In Magazine และไม่นานมานี้เองก็ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นต้นแบบเด็กแนวพอเพียงด้านการเรียน โครงการพศพอเพียงจากกรุงเทพมหานครอีกด้วย นอกจากจะสอบผ่านทางด้านวงการบันเทิงแล้ว ด้านอาชีพแพทย์ก็ยังไปได้แจ่มแจ๋วไม่แพ้กันค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นคุณหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวิรากรโอภาสวงศ์อาจารย์หมอจากคณะแพทยศาสตร์มสว ยังได้ชวนศิษย์คนเก่ง คุณหมอ oak สมิทอารยสกุล และคุณหมอโบนัส แพทย์หญิงรัชธรหมอนจันทร์ มาช่วยกันก่อร่างสร้างสยามเดอร์มาติกคลินิกสาขา 2 โดยตั้งใจอยากให้เป็นคลินิกที่เผยแพร่ความรู้ และให้ประชาชนได้ดูแลผิวหนังได้อย่างถูกต้องครบวงจร สามารถให้คำปรึกษาและรักษาโรคผิวหนังที่มีอาการรุนแรง อาการทั่วๆไป หรือถ้าใครอยากจะมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมการรักษาที่หลากหลาย ตั้งแต่การทำทรีทเมนต์ การนวดหน้า การใช้สเต็มเซลล์ดูแลผิว หรือการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ อาทิ Needleless Mesotherapy ซึ่งจะเป็นวิธีในการผลักตัวยาและสารอาหาร เข้าไปในผิวชั้นล้ำลึกมากๆ ทำให้ผิวเนี่ยมีคุณภาพดียิ่งขึ้นค่ะ
ก่อนในคำว่ารักใครสักคน ค้นใจตัวเองพลิกใจเขาดูอีกสักที
วันนี้เป็นวันดีของลูกอะนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับเขา ก็ขอให้ลูก oak กับทีมงานเพื่อนๆอาจารย์ติ๊กแล้วก็ หมอโบนะคะ ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะก็ตอนนี้เปิดสาขา2แล้วนะคะ ก็ยินดีกับพี่ oak ด้วยค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยขอบคุณค่ะ
ครับผมนะฮะยังไง เนื่องในโอกาสนะครับเปิดอีกหนึ่งสาขานะครับก็ยังไงต้องขอแสดงความยินดีกับ พี่ๆแล้วก็คุณหมอทุกท่านที่ เปิดสาขาที่นี่ด้วยละกัน
ใช่ก็ขอให้รวยๆกันแล้วกันนะฮะอันนี้ก็แค่เป็นการเริ่มต้นนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยการทำงานนะฮะมันก็มีต่อไปนะขอให้ประสบความสำเร็จในงานนี้แล้วกันเพราะพี่ oak เนี่ยก็เก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นทั้งหมอเป็นทั้งนักร้องนะความสามารถหลายด้านและนี่เป็นการเปิด เปิดร้านอีกนะฮะก็ถือว่ามีหุ้นส่วนยังไงถ้ายังหุ้นส่วนยังโล่งนะเป็กจอนขอร่วมหุ้นด้วยแล้วกัน
ไม่ก็คือจะบอกว่าตอนถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็มีน้องๆนะครับที่อยู่ในวัยเรียนวัยมัธยม ซึ่งอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะการที่ได้รับความช่วยเหลือจากคุณหมอเรื่องของเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยเป็นเรื่องที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาได้นะฮะยังไงก็ขอให้ กิจการรุ่งเรืองแล้วกัน แล้วก็ขอให้มีน้องๆมาใช้บริการเยอะๆแล้วกันนะครับ
ลูกค้าเยอะๆแล้วกันนะครับอวยพรครับ
อยากจะอวยพรนะครับให้พี่ oak นะครับ กิจการรุ่งเรืองนะครับรวยๆนะครับ ลูกค้าเยอะๆนะครับ ใช่ไหม
ต้องครับ แล้วก็ขอให้ มีลูกค้าเยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้มีสาขาต่อๆไปออกมาอีกเยอะๆเลยครับ
ใช่ครับ
ครับเราจะบอกว่าขอให้ รวยๆหล่อๆตลอดไปครับ
ใช่ครับ แล้วก็อยากทิ้งท้ายว่ายังไงเนี่ยพี่ oak นะครับอย่าลืมฟังเพลงพวกเราด้วยครับ Prince นะครับนะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยมาให้เกียรตินะครับ ร่วมงานกับการ Grand Opening ครับ เปิดสาขาที่ 2 ของคลินิกสยามเดอร์มาติกส์นะครับ สาขาตึกวรรณสรณ์นั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับน้อง ๆ คนไหนนะครับ ที่ต้องการดูแลผิวพรรณของตัวเองนะครับ ก็อยากให้ตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาให้ดีที่สุดนะครับ ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนที่จะเลือกทำอะไรกับผิวหน้าของเรา เพราะว่าผิวของเราเนี่ยก็อยู่ติดตัวเราไปตลอดนะครับ
สำหรับเรื่องราวของการดูแลผิวพรรณก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยละค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผิวหนังก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับที่คลินิกสยามเดอร์มาติกส์ครับ
และถ้าแวะมาปรึกษากับคุณหมอที่นี่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สยามเดอร์มาติกคลินิกสาขา 2 ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 อาคารวรรณสรณ์ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS พญาไทเปิดทำการทุกวัน เบอร์โทรศัพท์ 023060802 หรือถ้าใครอยากจะมารักษากับคุณหมอ oak แล้วก็คุณหมอจะมาประจำอยู่ที่นี่ทุกวันพุธเวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มค่ะ ผ่านไปทางนั้นก็แวะเข้าไปทักทายกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาสาขาวรรณสรณ์แล้วก็ไปที่สยามเดอร์มาติกคลินิกแถวสยามสแควร์ก็ได้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์หนังสือจุฬาค่ะ หาไม่ยาก สำหรับวันนี้ค่ะ กิจกรรมพิเศษพิเศษกับ Mac Update Special ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาคุณไปเกาะติดกิจกรรมพิเศษที่ไหนแล้วก็ติดตามกันค่ะกับ Mac Update Special ทาง Magnet IPTV วันนี้ลาคุณกันไปก่อนแล้วนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ